ทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นกันมาครึ่งทางแล้วนะครับ ไปดิ ไปดิ
เราก็นั่ง
อุ้ย
กระจกแตกไปก็แค่หล่นทะเล
อุ้ย โอเคทุกคนวันนี้เราก็ได้มากราบสักการะท่านแม่ทัพแชกงหมิวนะกันถึงวัดเลย เราก็ต้องนำธูปไปจุดก่อนนะครับ บริเวณด้านซ้ายของศาลเจ้านะจ๊ะ นี่เลย
ขึ้นรถเมล์เหรอคุณ
อ้าวรถไฟโบกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อ
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bookbaa Channel นะจ๊ะ และคลิปนี้นะครับทุกคนเราจะพาทุกคนไปไหว้พระ ซึ่งที่แรกที่เราจะไปก็คือวัดแชกงหมิว หรือวัดกังหันลมนั่นเอง เพราะที่นี่ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ห้ามพลาดสำหรับสายมูที่มาฮ่องกง เพราะได้มอบความสมหวังให้แก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาขอพร เรื่องแบบนี้ Bookbaa ปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆครับทุกคน วัดแชกงหมิว หรือที่ใครหลายคนเรียกว่าวัดกังหันลมนั่นแหละครับ ซึ่งวัดนี้นะครับถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงนักรบแชกง นักรบฝีมือดีในราชวงศ์ซ่ง ซึ่งตามตำนานนะครับได้เล่าว่าท่านแม่ทัพแชกงเนี่ยมีความสามารถทางด้านปราบกบฏเป็นเลิศ และยังเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองฮ่องเต้ สมัยราชวงศ์ซ่ง หนึ่งในราชวงศ์ปกครองจีนแผ่นดินใหญ่
โอเคทุกคนวันนี้เราก็ได้มากราบสักการะท่านแม่ทัพแชกงหมิวนะกันถึงวัดเลยครับแล้วหลังจากนี้เราก็ต้องมาซื้อธูปบริเวณจุดนี้นะครับทุกคน ซื้อใช้สามดอกนะออย เออ
เอาเหรอ
มันก็ต้องซื้ออีกชุดหนึ่ง
อ๋อนี่ไงใหญ่อยู่ในนี้ไงไม่ได้ไหว้ด้วยกันเหรอ
ว้าเอามา
งั้นถือเดี๋ยวเขาซื้ออันใหม่
ว้าว โอเคทุกคนเมื่อได้ธูปแล้วก็ไปไหว้กันครับธูปใหญ่มากทุกคนดูดิ เลอะเทอะเลย เดี๋ยวบอก โอเค
ที่จริงแล้ววัดแชกงมิวนะครับยังมีอีกหนึ่งที่ซึ่งถือว่าเป็นแห่งแรกของวัดกังหันลมนั่นเองนะครับตั้งอยู่ห่างจากที่นี่ไปสักประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งซึ่งมีอายุราวกว่า สี่ร้อย กว่าปีแล้วนะครับทุกคนและบรรยากาศภายในวัดนะครับก็ดูเงียบสงบแถมยังมีใบพัดซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของวัดแชกงนั่นเองนะครับภายในวัดนะครับยังมีองค์แชกงนะครับซึ่งเป็นองค์ดั้งเดิม original เลยทุกคนซึ่งถ้าใครอยากจะเห็นองค์แชกงองค์ดั้งเดิมนะครับก็ต้องมาได้ที่วัดนี้เท่านั้นครับทุกคน
อย่างแรกนะครับเราก็ต้องนำธูปไปจุดก่อนนะครับบริเวณด้านซ้ายของศาลเจ้านะจ๊ะ ครับ ขอบคุณครับ ที่นี่ส่วนใหญ่ในวัดพูดภาษาไทยได้ทุกคน คนไทยน่าจะมาไหว้กันเยอะนะ เขาก็แนะนำเราเป็นภาษาไทยเลย
ย้อนกลับไปเมื่อร้อยกว่าปีก่อนนะครับได้มีโรคระบาดเกิดขึ้นที่แชกงมิวนะครับจึงได้นำมูลสารของวัดแชกงนะครับไปประดิษฐานใหม่ที่วัดแชกงหมิวเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับปกป้องโรคระบาดขับไล่สิ่งชั่วร้ายปัดเป่าสิ่งอัปมงคลออกไปนั่นเองนะครับทุกคน
โอเค thank you โอเค แล้วก็ไปไหว้กัน
อย่างใหญ่ดูสิ
โอเค ไหว้เลยจ้า คนแล้วเดี๋ยวอันนี้เราเดี๋ยวเราไปปักตรงกลางค่ะโอเคครับ
โอเค
ก่อนไหว้เสร็จแล้วก็ พัดเอาความโชคดีเข้าตัว
ต้องพัดทางไหนทางข้างในหรือเปล่า
และเหตุผลที่วัดแชกงมิวต้องมีกังหันลมนะครับมันก็มีเรื่องเล่าอยู่ว่าทุกครั้งที่ออกศึกนะครับแม่ทัพแชกงจะมีกังหันสี่ใบพัดติดไว้ที่หน้ารถเพื่อเป็นการเสริมโชคและสิริมงคลนำพาความโชคดีมาให้เสริมกำลังใจในการสู้ศึกและแต่ละใบพัดก็มีความหมายที่ต่างกันออกไปซึ่งใบที่หนึ่งหมายถึงการเดินทางใบที่สองสุขภาพร่างกายแข็งแรงใบที่สามโชคลาภเงินทองและใบที่สี่หมายถึงความสมหวังสมปรารถนานั่นเองซึ่งจากความหมายทั้งสี่ใบพัดนี้จึงทำให้คนนิยมบูชาและด้วยเหตุผลนี้นั่นเองนะครับที่ทำให้องค์มหาเทพแชกงเป็นเทพแห่งการดลบันดาลความสมหวังและความสำเร็จจึงทำให้คนทั่วไปนะครับเกิดความเลื่อมใสและศรัทธาและนำกังหันลมกลับไปเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตนเองอย่างแพร่หลายจนถึงปัจจุบัน
ตีกลอง มีอันนี้นี่เลย
เอ่อสองร้อยสามสิบแปดเหรียญ เพื่อความมั่งคั่งและโชคดี ขอบคุณครับ แล้วก็เดี๋ยวไป
อ๋อ
เอาธูปอะ เอามาใส่ในนี้
อ๋อเอาธูปใส่เหรอ
เออเดี๋ยวพี่จะเอาธูป
อ๋อ
ธูป อืมได้
โอเค
ถ่ายรูป
เอออ่ะ
เลยตรงนี้
อืม
เอรู้สึกว่าชีวิตมีแต่ความโชคดีขึ้นมาทันทีเลยทุกคน <laughs> อ่ะโอเคครับ
มาต่อกันอีกหนึ่งวัดอย่างวัดใหญ่นอนปิงนะครับทุกคน ซึ่งวัดนี้นะครับตั้งอยู่บนภูเขาสูงกลางทะเล และไฮไลท์ของที่นี่ก็คือการเดินทางไปไหว้พระนั่นเองนะครับ เพราะต้องนั่ง Cabin Line ที่มีความยาวถึง ห้าจุดเจ็ด กิโล งานนี้ต้องข้ามเขาข้ามทะเลกันเลยทีเดียว ซึ่งที่นี่ก็มีกระเช้าให้เราเลือกถึง สาม แบบด้วยกันนะครับทุกคนแต่ละแบบก็จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไป และวันนี้นะครับเราก็ได้เลือกแบบ Crystal Line ซึ่งจะทำให้เราเห็นวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพาโนรามากันเลยทีเดียว
ทุกคนครับนี่ ถ้าเราจะนั่งคริสตัลเราต้องมีนี่มียศก่อนนะมียศมียศนะทุกคนนะนี่คือ Crystal Cabin อันนี้คือ Standard Cabin นะครับแต่ของเรานะครับเป็น Crystal Plus นะครับ ทุกคนน้องมาแล้วไป
เราก็นั่ง
อุ้ย
เออ
พอจบแตกไปก็แค่หล่นทะเล
อุ้ย อุ้ยเกิน
อุ้ยสวยอ่ะ เป็นไรเธอเป็นไร
อืมเดี๋ยวสิ
ทำใจอยู่นานเหรอ
อุ้ยสูงว่ะ เฮ้ยพิงได้ใช่ปะโอ้ยเดี๋ยว
ได้ ทิ้งไปเลยแตกก็แค่หล่นไป
แอคท่าหน่อยสิมันกลัวเกินไปป่ะหน้าคือหน้า
เดี๋ยววะ
หน้าคือหน้าเหวอมากอ่ะ
ทุกคนครับ เราขึ้นมาถึงกันข้างบน โคตรหนาวเลย โอ้ย อากาศตอนนี้ก็ประมาณสิบองศานะครับสิบองศา ที่เรามานะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปไหว้องค์พระใหญ่กันนะครั
และเมื่อเดินทางมาถึงด้านบนนะครับ ก็จะพบกับนอนปิงวิลเลจนะครับ ที่สองข้างทางเนี่ยเต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหารต่างๆมากมาย ให้ได้แวะได้ช้อปปิ้งได้พักผ่อนนะครับ ในระหว่างทางเดินขึ้นไปไหว้พระข้างบนนั่นเองครับ
อ่าทุกคนเนี่ยแท่นที่อยู่ตรงข้างหน้าเนี้ย คือจุดขอพรที่เขาเชื่อว่าน่าจะส่งพลังไปถึงองค์พระใหญ่ได้ดีที่สุด นะแท่นวงกลมนี้ไปขึ้นเลยออยมาเร็ว
และนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดสำคัญของวัดนี้นะครับ นั่นก็คือจุดขอพรนั่นเองครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับ ทางวัดเนี่ยก็เชื่อว่าบริเวณนี้เป็นจุดที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดนะครับ และหากเราเปล่งเสียงขอพรนะครับ เสียงที่จะได้ยินก็จะก้องกังวานอยู่ในบริเวณนี้นั่นเอง และด้วยเสียงที่ก้องกังวานนี้เองนะครับ จึงเกิดความเชื่อว่าเสียงเนี้ยจะดังไกลไปถึงสวรรค์และดลบันดาลให้คำอธิษฐานของเราเป็นจริงนั่นเองครับ
ขึ้นไหม ขึ้นไหม อ่า ไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบริเวณองค์พระใหญ่นะครับ ซึ่งบันไดมีทั้งหมด สองร้อยหกสิบแปด ขั้นนะครับ ทุกคน อ่า ออยขึ้นไปแล้ว ไป
และสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ และอยากจะขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็ต้องผ่านด่านบันไดทั้งหมด สองร้อยหกสิบแปด ขั้นนะครับ ทุกคนงานนี้เล่นเอาขาลากกันเลยทีเดียว
เป็นไงบ้าง ใกล้ได้เห็นทะเลจีนใต้แล้วนะ ไปดิ ไปดิ
Okay.
โอ้โห ทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นกันมาครึ่งทางแล้วนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราจะมองเห็นเกาะลันตาแล้วก็ทะเลจีนใต้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิวด้านบนกันทุกคนไป
และในที่สุดก็ขึ้นมาถึงด้านบนจะได้นะครับ ทุกคนต้องเรียกว่าวิวเนี่ยสวยมากนะครับ และองค์พระใหญ่นะครับ ถ้ามองจากมุมนี้นี่คือองค์ใหญ่มากครับ ทุกคนใหญ่และสวยมากๆครับ
ครับแล้วเราก็ใกล้จะขึ้นมาถึงยอดแล้วนะครับเหลืออีกแค่ขั้นสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ทุกคนไป
และนี่ก็คือจุดที่ผมพูดไปเมื่อตอนขึ้นมาเมื่อครู่นี้นะครับ คือบริเวณนี้เนี่ยเราจะสามารถมองเห็นทะเลจีนใต้นะครับ แล้วก็เกาะลันเตานั่นเองนะครับ นั่นนะครับ อยู่ไกลลิบๆเลยทุกคน ซึ่งวันนี้มันอาจจะมีหมอกหน่อยๆนะครับ ทุกคน เพราะอากาศค่อนข้างหนาวก็เลยเห็นได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของทริปฮ่องกงนะครับที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ ต้องยอมรับเลยครับทุกคนว่าฮ่องกงเนี่ยเป็นเมืองที่ครบเครื่องเรื่องเที่ยวมากๆครับ ไม่แปลกใจเลยนะครับที่เขาเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของเอเชียเลย ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าหากมีโอกาสมาอีกผมมาแน่นอนครับสำหรับฮ่องกง และสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Bookbaa นะครับได้เติบโตไปถึง หนึ่งหมื่น ซับกับเขาสักทีนะครับทุกคน และสำหรับคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไปกินหรือไปรีวิวอะไร ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย
ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บริเวณห้างไทม์สแควร์นะครับ ซึ่งวันนี้นะเราจะมาซื้อกระเป๋านะครับ ให้กับออย โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะได้แบรนด์อะไรยังไงก็ไปดูกันทุกคน ห้างใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้าง Times Square นะครับ ซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่รวมหลากหลายแบรนด์มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับทุกคน ซึ่งห้างนี้นะครับตั้งอยู่ที่ Causeway Bay นะครับ ซึ่งเป็นแหล่งศูนย์รวมช้อปปิ้งของวัยรุ่นอยู่แล้วนะครับ พอๆกับจิมซาจุยเลยนะครับทุกคน เรียกได้ว่าใครที่กำลังตามหาแบรนด์อยู่นะครับ ไม่ต้องหาให้ยุ่งยากเลยครับทุกคน เพราะห้างนี้มีทุกแบรนด์จริงๆ ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็นี่เลย รอคิวอยู่ รอคิวเข้า Celine นะครับ ออยน่าจะเลือก Celine แหละทุกคน
ไปดูกันรอก่อน
ตอนนี้ก็รอพนักงานเรียก
อืม
โอเค โอเคครับทุกคนมาเลือกแล้ว ก็เดี๋ยวรอกระเป๋ามาลองนะครับ เป็นกระเป๋าใบใหม่นะครับ แล้วก็ลองตรวจดูว่ามีอะไรไหมนั่นนี่นู่นเนาะตอนใบนี้ตกประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญฮ่องกงนะครับ ซึ่งตีเป็นเงินไทยคร่าวๆแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับทุกคน โอเค
เป็นไงบ้างความรู้สึก
หมดเลยดิ
หมดละ
หมดตังค์เลย
<laughs> ยังเหลือดูสิ
เหลือ เหลือเท่านี้ทุกคน
ยังเหลือ
ใบนี้ก็ตกประมาณ สองพัน สองพัน สี่พัน หกพัน เหลือ แปดพัน บาท